สวัสดีครับผมอยู่ที่ โรงแรม เขาเรียกอะไรคาเฟ่อยู่ที่โรงแรม อยู่ท็อปท็อปแลนด์ พี่ห้องอาหารนี้เขาเรียกห้องอาหารอะไรนะครับห้องอาหารนี้เขาเรียกคาเฟ่ที่ ท็อปแลนด์ชั้นสอง โอเค อันนี้เป็นอะไรสเต็ก อันนี้อันนี้เป็นอะไรพี่
สเต็กไก่
อ๋อไก่มีอะไรบ้าง
มีหมูกับไก่กับปลา
อ๋อผมเอาหมูกับปลา อ๋อมีสปาเกตตี้ด้วย โอเคสปาเกตตี้ pork sauce โอเค ได้มาเป็นแบบนี้ครับก็ อืม
อันนี้เนื้อนะ
ไปยกไปก่อนเลยพี่รอปลา
เอาหมูเผื่อด้วยแค่นี้อะไรอ่ะ
หมู
เอาหมูเผื่อด้วยดิชิ้นหนึ่ง
โอ้ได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 ้งั้นเอานี้ไปก่อนยกสองอันนี้ไปก่อนเออ
อ่ะเอาหมูใส่นี้ก็ได้ ตักใส่นี้ไป
เออโอเค พี่รออะไรครับพี่ อ๋อรอปลา ผมนึกว่าผมแย่งหมูพี่ Here you go ได้แล้วครับ pork steak side dish with um, spaghetti pork sauce แค่นี้พอแล้วนะ เดี๋ยวปลาค่อยมาเอานะพี่นะ โอเค โอเค ครับผม Thank you. Fish steak
อ่ะเขาถือไปให้
เอาถือไปด้วยกันเลย
เอาอะไรอีกไหมงั้นไปดูอย่างอื่น
ได้ได้ ซ่อมอยู่ไหน หาซ่อม ไปได้ซ่อมยัง อ๋ออันนี้เป็นอาหารตามสั่งเหรอพี่
ค่ะ
อ๋อมีอะไรมั่ง
มีผัดผักทุกอย่างเลยค่ะ
เหรอ
ใช่อันนี้ป่ะคะอันที่ว่าผัด
อ๋อนี่ผัดเห็ด Wanna get more um, fried vegetable. Thank you. เอาเนี้ย
อุ้ยเยอะไป
อะไรเห็ดอะไรอีก
เห็ดเข็มทอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไปเยอะไป
เอาไหม
แล้วเธอจะเอาอะไร เยอะมากเลยอะกินไม่หมด
ปรุงหน่อย พี่เมื่อกี้เอาไปอร่อยมากเลย มีมีสูตรสูตรเด็ดเคล็ดลับตรงไหนไหม
อะไรนะคะ
มีสูตรเคล็ดลับอะไรตรงไหนไหม ถามนิดนึง
อ๋อก็ใส่ใจหน่อยอะค่ะ
ใส่ใจใช่ไหมโอ้สุดยอด I just asked her about why so delicious. They said, put your heart into the pan. <laughs> ใส่ใจหน่อยครับ Do with her best. สุดยอดเลยพี่ ผัดมากี่ปีแล้ว เสร็จแล้วแป๊บเดียว ขอบคุณครับ thank you. This is a sweet corn cream soup. River fish in spicy soup. Steamed chicken. ปลาลวกจิ้มครับ Steam blanched fish คือไหมน่ะ จิ้มอะไร
นั่นไง
นี่เหรอ อ๋อ พี่นี้ปลาเป็นปลาอะไรอะครับ
ปลาดอลลี่
อ๋อปลาดอลลี่ อ๋อ นี่ครับ หน้าตาแบบนี้ It's quite hot.
Very good. We are here at Cafe Topland pitsanulok Thailand or Sushi Bar.
เอาอะไรไหม
ไม่เอาตรงไหมนี่ครับ Put the boiled fish into the soup.
ถ่ายด้วยกินด้วย
Very good.
มันก็มีความสุขอย่าง
Fried vegetable ครับ very good.